เดี๋ยวขอไปลงก่อน
เอาทางมาลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
วิ่งมาอีกอะยังไม่ได้เอาอย่างไปอ่ะ
อันนี้เราลอย เอาลอยลอย ว่าให้ฟังนะครับ
นะ รถอันเอามาละเป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถกัน ช่วยช่วยเอกอะที่มัน
อ่า นี่เสา แน่นหนากว่าเยอะเลย เปิดฝาแล้วเปิดฝา
เปิดฝาได้บอก
ฮะ
เปิดฝาบอก
แล้ว
เปิดฝาบอก
เปิดฝา
เก้าถัง
เก้าถัง
เก้า
มาลอยนี่ผมบอกรายละเอียดในตรงมือน่ะในเรื่อง
ครับผม
เขาบอกขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่าได้เนี่ยมันมันหลายอย่าง
ประมาณ เออหลังที่อย่างแต่ก็หน้าหน้าห้างหน่อยได้ หลังนี้เต็มเลย
แรกนะเนี่ยมาบริการ
อ๋อ
เนี่ยรถอะไรไปอยู่ที่บ้านพุ่นพุ่นดินเนี่ย
แบบเนี้ยเนาะ โอเคไหมมันลุกอ่ะ นิดอีกเหรอ มันอยู่สู้มาอ่ะวุ่นวายขนาดไปก็มั่ว งง
กินก่อนหิวไม่หิวกิน
เออเนาะที่ดีว่าต้องอย่างนั้นเนาะ
ถ้า
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
ยอด ทำมาสามคนรัวๆเลยโอ้เฟรม
วัดเข้าทีมเฟรม
สู้สู้สู้
โอ้
น้ำฟอง
เพนคาแรง <laughs> เพเซอร์คาแรง โอ้โห
พี่โอ๊คสวัสดีครับ
ครับ
ชนแก้วครับพี่โอ๊คเอ้าเย้
ฮ่าจากที
ไว้ด้วยความเคยชิน
โอ้ทีมมีลุง
ได้เลยขอเบอร์ได้เลย
ครับครับ
สวัสดีครับสู้สู้
หยิบน้ำเลยครับ
น้ำก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ดีครับ
โอ้เยี่ยมมาน้ำก่อนครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับสุดยอด
กิโลกรัมเห็นได้กะ
โอ้
เอาเบียร์ไหม
สวัสดีครับ
แต้มอีแต้มอีมากิน เอาเบียร์ไหมครับ
<laughs> มีฟองนะครับน้ำมีฟองเนาะ โอ้รถเอ็มมูมาแล้วเหมือนกัน น้ำหมอน้ำหมอครับสวัสดีครับ โอ้ นี่ก็มี โอ้น้ำมันขายดีเลย <laughs> น้ำมันขายลำ <laughs> สาวๆนี่ขายน้ำดีเลย <laughs> สู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ไทยเหนื่อยแต่
นี่ได้เลยยินดี
นี่ข้าจะอิดแต่ไทยเหนื่อยเนาะ
ไปไปซอยกันก็ได้นะ
นี่ ก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือก้อนมันส่งลิงก์มาก่อน
อ่า
<laughs> แล้วเราเป็นผู้สนับสนุน
น้อยบ้านไอ้ปีอยู่ในนี่
ฮะ
อ๋อ
ปีอย่างนี้พอดีอ่ะ ก่อนถึงหลังสุดท้ายอยู่ขวามือนี่ ปิดนี่เลย
เอ๊
สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห
สุดยอดครับ
แบบชิวๆเลยวันนี้ชิวๆเลย
ชิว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 เราเตรียมพร้อมมาดีครับ
ล่อแล้วมันออก
เราเตรียมมาดี
ต้องบาดใจที่สวนอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้สวนแค่
โอ้นี่ขายดีได้เลย
แค่รอให้มันขับเคลื่อนได้อะ
ล่ออ่ะล่อเฉยๆ
บางทีก็ไม่ได้
โอ้โห
เบียร์สู้สู้เบียร์
สู้ๆ เฮ้ยมันจะเป็นจ่าเหรอ มันจะเป็นจ่า นี่แกไปวัว สุดยอด สู้ครับสู้ โอ้
น้ำอยู่ก็รักเบียร์นี่ครับ
<laughs> เอามีมีเนาะ เฮ้ยสู้ไม่ได้ไปได้
ขาแรงมาก
สวัสดีครับ
ใจดีครับลงพึ่งแตกแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ยอดเลยค่ะพี่ออน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม นั่นหลานก็ปิ้งมาแล้วเนี่ย
เออนั่นไงนั่นไง อะไรจ้ามาเลยค่ะมาเลยค่ะ
วิ่งน้อยแต่ร้อยลูก ถ่ายเป็นคนสวย น้ำครับน้ำครับหยิบมาเลยครับ
หยิบไปเลยครับ ไป ไปเอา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 ไหน
ตรงกลางนี่ไปปะ
มา ไปก่อนเลยก่อนเลยลองลอง
ถ้าว่าไว้ปุ่นบอก
แม่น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 
โอเค
เขาจะหา
ไป
หน้าบ้านปุ่นไอ้ฉันหน้าบ้านปุ่น
หน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ กับหลังหัน
โอ้ระวังระวัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับนะครับหยิบครับหยิบครับ
เอาเลยครับหยิบเอาเลยครับโอ๊ะโอ๊ะวนวนหวยเอาตรงนี้มาตรงหน้า
นะครับ
หยิบเลยครับ
น้ำนะครับน้ำนะครับหยิบไปเลย
อ่า เลยครับหยิบเลยครับ
หยิบน้ำไปเลยครับ
เลย เลยเลยพี่อ้นเลยพี่อ้นเลย ห่างห่างไปสักสองเมตรหนึ่งสองเมตร อืม
โอเค
จบเข้ามา
หยิบครับหยิบครับหยิบหยิบไปเลย โอเคใครไป อ้าว
น้ำสวัสดีครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ ครับ
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โอโอมาแล้วไอ้ตี
น้ำครับน้ำ
โอ้กลับต่อเลยสุดยอด
เยี่ยม น้ำนะครับน้ำครับหยิบมาเลยครับ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
จ้ะ ห้ากะนี่เป็น
รับน้ำก่อนครับรับน้ำก่อนหยิบเลยครับ
ฝืนฝืน
โอ้ สวัสดีครับ
สุดยอดแต่
โอ้ตัวได้เก่งมากเลย สุดยอด
คนสวยมาละ
เก่งเนี่ยเคยเจอแล้วนี่ที่งาน
ข้างหน้าวะห่างกันได้ไหม
เออเออตั้งหน้าห่างๆอันนี้ไว้ไว้ดันกะ
อ๋อโอเค
มันจะบัดตันอ่ะ
นั่นเนี่ย
สู้สู้น้ำหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
เอามาเลย โอ้
อ๋อต่อมาเดี๋ยวไป
ใหญ่มาละลูกนกมาแล้ว
ตัวแกะตัวแกะออก
เออ ใหญ่มาแล้วก็ครับ หยิบไปเลยครับ พี่ใหญ่ไทยมานะผมว่านะ พี่ใหญ่ไปนะ
นี่เป็นจุ๊บสิ่งเอง
ผมว่านะ ใหญ่งานละหมู
ตีไป
โอ้โหนี่สวัสดีครับสุดยอดสุดยอด
เออนี่ เอออันใหญ่
ตัวแกะ
จอดเนี่ยนี่ห้านาที
นั่นเดี๋ยวดิ
มา
สู้สู้ครับสู้สู้หยิบน้ำเลยครับหยิบน้ำเลยครับ
ใช่ละ ยกนะมันนู่นก็ตี
หยิบไปเลยครับ
ยกเอาที่เจ็ดมา น้ำเลยค่ะน้ำเลย
เจ็ดโลบนไหวเลยอ่ะ มันจะตายเลยอ่ะ
โอเคเลย
นอนมาสองชั่วโมงเกินไง นอนมาน้อย เฮ้ยตาย คนเนี้ยลุงว่าชันหันก็
ใครจะเจือมัน
off season ไม่จะได้
ใครจะเจือ
ผ่านมาแล้ว
อืม
โอ้โหนี่แหละสุดยอด
น้ำจุดสุดท้ายแล้วเนอะรับน้ำไปด้วย
เตรียมหมดนี่ฝนตกเจอฝนแก เจอฝนนั่นน่ะ
โต๊ะห้องกี่เยี่ยมเลย รับเบียร์แทนไหมครับ
รับน้ำเลยจุดสุดท้ายแล้วเด้อน้ำจุดสุดท้ายแล้ว มีน้ำอีกทีหน้าเส้นชัยเด้อ
นี่ <laughs> หยิบได้ไหมนะครับ
คือน้ำบ้านเราอ่ะ
นะเออแต่เขาไม่ไม่ได้กินเลย
ตั้งแต่ตีสี่แล้วนะ
หยิบได้ไหมนะครับ
สี่สามสิบห้าสี่ เอาเลยเต็มที่
ฮัลโหล barefoot
อันแรกอันแรกอันแรกรับน้ำไหมคะ
เยี่ยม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 
อ่าสวัสดีครับโอ้สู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 ้
น้ำจุดสุดท้ายแล้วนะคะ
นึกว่า นึกว่าไปโอดี
จะปิ๊กมาตะบาเนี่ยไปวันเดียวอะไปไปวันเดียว
แล้วแค่เราไม่ได้ไป
แค่เราไป
ก็ได้เจอจันเมินเนาะ
ไปปิ๊กนะ
แม่นครับแต่จะโดนพี่พี่ยัน
อยู่เนี่ยมาเก่าโจโล
นะ
อยู่
รับน้ำเลยจ้าจุดสุดท้ายแล้วมีน้ำ
น้ำนะครับน้ำนะครับ มีน้ำนะครับ
เส้นชัย
โอ้เยี่ยมเลยสู้สู้ครับสู้สู้ ยอด สุดยอดชอบความพยายามสูงมาก
โอ้ยสายชิล
นี่
รับเบียร์ไหมครับรับเบียร์ไหมครับ
ครับเอาตังเอาตังเอา
โอ้โหขอบคุณครับ โอ้ตั้งพันบาท
เลย
สวัสดีครับ โอ้ได้หนึ่งพันบาท
รับเลยจ้ารับเลยจ้า อีกนิดเดียว ปีดไปเลย
เอาฟองหมอฟองหมอ
น้ำหน่อยรับน้ำหน่อยจุด
อันนั้นมีฟองไหม
ค่ะ
นะคนตั้งหลังเนี่ยนะมีฟองมีไหน
เนี่ยมีตังค์เลยนะเอาตังค์ได้หรอ
น้ำมีฟองบืดเกิน
แล้วแล้วมีฟองเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
ตอนนี้มีก็ฟอง
โอ้ทำไปเลยครับ
เออตอนนี้มีแค่ฟอง
โอ้ สุดยอด
อ๋อ
น้ำไม่มี น้ำมีฟองตอนนี้เอาฟองไปก่อน
นะครับ
สองรอบครับ
สองรอบ
สองรอบสองรอบ
อ๋อมาหาไม่น้อย
น้ำครับ ครับ
เอาอะไรยากหรอบอเนาะ
น้ำสองรอบ
เดี๋ยวจะมาเอาเบียร์ที่โรงพยาบาลนะ
นี
เออ่
ได้เลยได้เลยได้เลย
น่าเด้เห็นไหมเห็นไหม
เซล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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่
เอาฟองไปก่อน
เนี่ย
เอาฟองไปก่อนน้ำเอาทีหลัง
เนาะ
ซ้อมซ้อมมันซ้อมซ้อมมันซ้อมมันซ้อมมัน
ซ้อมซ้อมครับซ้อมซ้อมเอ้
ซ้อม
โอ้โ
ย
เออมามามาชนชนชน
ห
ยินดีครับยินดีครับ
โอ้ ขอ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 ด้วยขอขอด้วยเออ
โอ้โห
แค่นั้น
เยี่ยเยี่ย
เอ้
เยี่ย
เนี่ยเนี่ย
ซ้อมไปก่อน
น้ำเปล่าเราก็ได้แต่
อืม
น้อยก็ได้อารมณ์
อืม สวัสดีครับ อ๋อ
วิเปอร์
สวิปเปอร์ปิดท้ายเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ชาติหน้าขอเป็นแมวได้อยู่บ้านแมว
น้ำนะครับ อีกกิโลกว่ากิโลกว่าเอง
ก็ต้องแมวเศรษฐี
ถ้าแมวจะถีด้วยนะมันกล้าใจกล้าใจเดือด
เออ
โอ้แฟนอยู่ไหนห้องแฟนอยู่ไหน
สู้ครับ
มันโลไปบ่ได้
ลงไป
รับน้ำ
แล้ว
เอาแก้วได้บ่
หน่อย
รีบเปอร์นี่กับรีบ
เอาแก้วนี่ก่อน
รีบเปอร์ชิลมาก
นี่คือแปลว่ารับ
แก้วนี่บ่
เลยอ่ะ
กันก่อน
เอาเยอะก็เอาเยอะก่อน
เอาให้รับกันมาตัวนี้เนี่ย
โอ้ เหงื่อออกเปล่าน่ะฮะเหงื่อออกหรือเปล่าเนี่ยน่ะฮะ
เยี่ย
นั่นแหละ
ครับ
เอาจากครับมือ ถ้าดู เดินปี
เออแม่นแม่นแม่น
เขาจะถ่าย
ถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ
บันทึกภาพกันก่อนนะคะ
ก็บอกก่อนมาตั้งให้
มามาตั้งนะ
ค่ะ หรือน้องเฟรมนะคะ
จาก The Call นะครับ
สวัสดีครับพี่โอ้ผมปากันเมืองสบายดีนะครับพี่ ครับ
นี่ The Call
ม่วนม่วนม่วนเหมือนเดิม
และลำดับที่สามนะครับ คุณชัพวิทย์มานโสนะครับจาก The Call Run
ฮะก็ไม่ได้กินเด้อฮู้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อกระล็อกอ๋อกระล็อกก็
เขาลืมลืมเดี๋ยวนั่นเอาน้ำออกสักหน่อย นักน้ำไอ้
โอ้ความจริง เบียร์มาแตวอะนะ
เออแต่
เสียดายน้ำแข็งเอาเบียร์มาแตวเนาะ
นะ โอเค
หน้าออกก็ได้เหรอ
เออเออมามามันเดินสวนมามันถึงพอเขามันเดินเป็นไงที่ แม่นที่เก่าหมดละ
แต่ตอนนี้ออกไปไม่กันได้หรอ